สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีเข้าโกดังนะก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์การทำธุรกิจเนี่ยเพื่อให้กับใครหลายๆคนที่อยากที่จะเริ่มทำธุรกิจนะคะได้ฟังมุมมองความคิดนะคะของคนที่ทำธุรกิจมาแล้ว สี่ห้าปีนะในการทำออนไลน์ธุรกิจออนไลน์นะคะซึ่งที่บีเข้าโกดังในวันนี้นะคะเป็นเพราะว่าบีจะทำการ resize โกดังให้มันเล็กลงค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะ resize ธุรกิจให้เล็กลงนะคะคือแค่ให้โกดังที่เราสต็อกของอ่ะมันเล็กลงนึกออกไหมคะเพราะว่าบีเนี่ยกำลังที่จะเริ่มให้สินค้ามันกลายเป็นพวก digital product ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพวกไฟล์รูปภาพไฟล์เสียงคลิปเสียงอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วของที่การขายของที่เป็นของที่จับต้องได้เนี่ยมันจะลดลงบีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พื้นที่เยอะขนาดนี้แล้วนะคะบีก็เลยจะย้ายไปอีกที่หนึ่งที่ที่มันเล็กลงเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนนะในการทำค่าใช้จ่ายนะคะวันนี้นะคะก็เลยจะมาแชร์เพื่อนๆนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจยังไงให้สามารถที่จะทำกำไรได้เยอะแล้วก็มีรายได้ที่เยอะขึ้นนะคะภายในหนึ่งปีด้วยค่ะบีจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเมื่อสมัยที่บีเริ่มต้นนะคะเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นยุคของการที่ใครสามารถที่จะนำสินค้าที่มีต้นทุนถูกนะเอาเข้ามาได้เนี่ยก็สามารถที่จะเอามาขายได้ในราคาแพงได้ โดยที่เราใช้วิธีการทำการตลาดผ่านทางออนไลน์ค่ะแต่ในยุคปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนกันแล้วนะคะยุคปัจจุบันนี้ทุกคนนะคะสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งสินค้าที่เป็นต้นทุนถูกได้หมดเลยแล้วคนที่เอาเข้ามาขายก็ขายในราคาที่ถูกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นแกลบส่วนต่างกำไรเนี่ยจะน้อยมากๆบางมากๆคนที่จะสามารถแข่งขันกันได้ตอนนี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่าเล่นกันที่สเกลเลยนะคะใครที่สามารถที่จะสั่งจำนวนมากกว่าเพื่อให้ได้ต้นทุนที่ถูกลงไปอีกได้หรือใครที่มีความได้เปรียบในเรื่องอื่นๆนะอย่างเช่นเรื่องของขนส่งใครที่เป็นแบบเจ้าเล็กๆคุณก็ต้องไปส่งในราคาที่เป็นราคาปลีกใช่ไหมราคามันจะสูงกว่าการที่รถขนส่งเขาเข้ามารับที่ร้านนะคะรถขนส่งมารับที่ร้านเนี่ยคือเราไม่ต้องเสียเวลาไปส่งเองเขาเข้ามารับให้กับเราแล้วเขาก็ยังมีบริการเนี่ยค่ะซองฟรีเทปกาวฟรีนะคะสติกเกอร์ที่แปะหน้าซองก็ฟรีอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีสวัสดิการพวกนี้ให้กับเราอีกมันก็เป็นการประหยัดต้นทุนให้กับเราไปอีกอะค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วก็ขายเป็นเจ้าเล็กเจ้าน้อยเนี่ยตอนนี้เรียกว่าไปได้ยากมากนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะมันยังมีธุรกิจอย่างหนึ่งที่ยังสามารถที่จะไปได้ดีโตได้เร็วนะที่บีกำลังขยับไปเนี่ยแหละค่ะวันนี้บีมาบอกทุกคนเลยนะคะไม่กลัวใครมาเข้ามาแข่งทั้งนั้นนะทุกคนสามารถเข้ามาทำด้วยกันได้หมดเลยมันเป็นตลาดที่เหลือเฟือนะและทุกคนสามารถที่จะเข้ามาแล้วสามารถที่จะร่ำรวยจากธุรกิจนี้ได้นั่นคือการทำธุรกิจที่ไม่ต้องมีสินค้าค่ะหรือเป็นพวก digital product อย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือการที่เราเอาความรู้ประสบการณ์ความสามารถของเราเนี่ยนะคะมาถ่ายทอดนะคะแล้วก็แบ่งปันให้กับใครที่เขากำลังอยากศึกษาเรื่องนี้อยากที่จะรู้เรื่องนี้เนี่ย ฉันมีวิธีทางลัดให้โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปลองเลยนะ ยกตัวอย่างก็ได้ค่ะ ตอนที่บีเริ่มทำถ่ายทำคลิปพวกนี้เนี่ยนะคะบีก็ไม่ได้ไปศึกษาที่ไหนอะค่ะบีบีบีทำเอาเองนะคะ ก็ทดลองลองผิดลองถูกซื้อกล้องซื้อไฟ ซื้อ prop ซื้อนู่นนี่นะเยอะแยะมากมาย หมดไปประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะคอร์สเรียนพวกเนี้ยมันมีสอนอยู่แค่ราคาแบบหลักพันเองอะสามสี่พันห้าพันเขาก็มีสอนกันอยู่นะคะ ซึ่งมันจะช่วยประหยัดและเป็นทางลัดให้ โดยที่บีไม่ต้องไปเสียเงินซื้อลองซื้อไฟ ลองซื้อกล้อง ลองซื้ออะไรต่างๆ แล้วออกมาสุดท้ายมันไม่ work แล้วก็ต้องแบบโอ้โหเปลี่ยนใหม่นู่นนี่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าในวันนั้นบีเลือกซื้อคอร์สเรียนนะคะ แล้วบีสามารถที่จะรู้เป็นทางลัดได้เลยว่า ไปซื้ออุปกรณ์นี้สิ ไฟนี้สิ ราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ เราก็จะสามารถ หนึ่ง คุมงบได้ สอง ไปสู่ทางลัดเลยว่าสิ่งที่เราทำมันคือสิ่งที่ถูก ไม่ต้องไปลองผิดแล้ว ลองแต่สิ่งถูกอย่างเดียว สังเกตไหมคะที่บีพูดว่าคอร์สที่สอนเรื่องของการทำคลิปพวกเนี้ยราคา สี่ห้าพัน สามพัน บีก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงเลยนะ เพราะมันช่วยประหยัดเงินบีไปได้ สามหมื่น สี่หมื่น ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรารู้คุณค่าของสิ่งที่เรามี แล้วเรารู้ว่ามันจะสามารถที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไง ไปช่วยให้เขาสะดวกขึ้น ประหยัดขึ้น รวดเร็วขึ้น นั่นแหละค่ะ มันคือสิ่งที่มีคุณค่า และเป็นสิ่งที่มีคนที่ต้องการสิ่งเหล่านี้อยู่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ หลักการในการเลือกธุรกิจที่ดีเนี่ยนะคะ มันก็มีอยู่ค่ะ ก็คือ หนึ่ง เลือกสิ่งที่เรารักและเชี่ยวชาญ ชำนาญกับมันค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็เลือกสิ่งที่เป็นต้นทุนที่ถูกๆ ต้นทุนต่ำๆเลยนะคะ และก็อย่างที่สามนะคะ เป็นสิ่งที่ได้กำไรเยอะๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในวันนี้บีสรุปมาให้เลยนะ ว่าการทำธุรกิจที่เป็น digital product เนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะเข้า gap ทั้งสามข้อได้เลยนะ เพื่อนๆจะสามารถรวยเร็วได้แน่นอน เพราะต้นทุนต่ำมาก มาจากความรู้ความสามารถของเราอะค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแล้วอะสองกำไรนี่เยอะมากเลยนะคะสามสิ่งที่เราถนัด เพราะประสบการณ์ของเราเนี่ยนะคะ ผ่านอะไรมาตั้งเยอะทำอะไรสำเร็จมาตั้งเยอะนะ เราสามารถที่จะมาช่วยถ่ายทอดเป็นทางลัดให้กับคนอื่นๆเนี่ยเขาได้เรียนรู้ไปกับเราด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะ ในการวิเคราะห์ธุรกิจซึ่งเรียกว่าจะเป็นธุรกิจในอนาคต และเป็นธุรกิจที่บีกำลังจะก้าวเข้าไปทำนะคะ ผ่านจากมุมมองคนที่ทำธุรกิจออนไลน์มาแล้ว สี่ห้า ปีค่ะ เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยนะคะ ว่าสิ่งที่ผ่านมาเคยสำเร็จในอดีต ไม่ใช่สิ่งที่จะสำเร็จในอนาคต และสิ่งที่กำลังจะเป็นอนาคตบีก็ได้บอกให้คุณไปแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มองเห็นว่าเป็นโอกาสก็อย่าลืมเอาไปทำนะคะ แล้วเชื่อว่าทุกคนจะสามารถที่จะเติบโตแล้วก็ร่ำรวยไปได้จากการทำธุรกิจตรงนี้ค่ะ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่เรารักได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบีลีฟเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ